ประชุมใหญ่สามัญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แถลงนโยบาย สทท ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และแถลงข่าวดัชนีความเชื่อมั่นผู้ประกอบการท่องเที่ยวไทยและอัปเดตสถานการณ์ท่องเที่ยวไตรมาส สอง พร้อมฟังการบรรยายปาฐกถาพิเศษในหัวข้อ เดินหน้าท่องเที่ยวไทย ซึ่งสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเชื่อมั่นรายได้ท่องเที่ยว สามสิบห้า ล้านล้านบาทเป็นไปได้ เสนอตั้งทีมไทยแลนด์ ปั้นการตลาดแบบมุ่งเป้า สร้างสมดุล demand supply กระจายรายได้จากเมืองหลักสู่เมืองน่าเที่ยว โดยกล่าวว่า demand รายได้ สามสิบห้า ล้านล้านบาทนั้นสามารถทำได้ ปัจจัยอยู่ที่นโยบายภาครัฐ และความพร้อมของ supply side ของรัฐบาลชุดนี้ โดยได้ขับเคลื่อนเชิงนโยบายที่ได้ผลหลายอย่างเช่น มาตรการฟรีวีซ่า เก้าสิบสาม ประเทศต่อพื้นที่ การขับเคลื่อนซอฟต์พาวเวอร์เพื่อการท่องเที่ยว การส่งเสริมการถ่ายทำภาพยนตร์ต่างประเทศ การผลักดันให้เกิดเมกะอีเวนต์ต่างๆ การส่งเสริมเมืองรองให้เป็นเมืองน่าเที่ยวผ่านมาตรการภาษี
ท่องเที่ยวประเทศไทยกับเครือข่ายทั้งหมด นะครับสิ่งหนึ่งที่เราห่วงใยคือเป้าหมายที่ได้รับจากรัฐบาลนะครับไม่ว่าจะเป็น ตัวเงิน สามจุดห้า ล้านล้านก็ดีหรือผู้มาท่องเที่ยว สามสิบหกจุดเจ็ด ล้านนั้น นะครับจากการที่ทาง สภาอุตสาหกรรมก็ดีและเครือข่ายต่างๆนั้นวันนี้ท่านให้ข้อมูลที่น่าที่น่ารักมากๆนะครับ นะครับบ่งบอกว่าท่านนั้นให้ความร่วมมือร่วมใจ นะครับเพราะฉะนั้น ท่านนายกนะครับ ท่าน ก็ก็ดีใจมากๆนะครับท่านคงจะ อะไรเติมเงินด้วยแล้วก็เติม แล้วก็ใส่ใจเข้าไปมากๆอีกด้วยนะครับผมจะได้นำเรียนกันว่าวันนี้จากการประชุมแล้วตัวเลขทั้งหลายนั้นความเป็นไปได้ที่สูงนะครับที่สูงมากแต่อย่างไรก็ตามนะครับรัฐบาลนะครับ จะร่วมแรงร่วมใจนะครับ จับมือกอดคอกับสภาอุตสาหกรรมและเครือข่ายเกี่ยวกับการท่องเที่ยวในทุกรูปแบบนะครับที่จะประเมินตัวเลขเหล่านี้ให้ตรงเป้าตรง ตรงประเด็นนะครับตามนโยบายของรัฐบาลให้ได้ครับ
ในด้านของผู้ว่าครับผู้ว่าสททมีอะไรจะพูดไหมครับ
ค่ะค่ะ อ๋อก็ในส่วนของหน่วยปฏิบัตินะคะเราก็รับนโยบายจากท่านนายกรัฐมนตรีนะคะท่านรัฐมนตรีเต็มที่นะคะในการขับเคลื่อนหกเดือนหลังเนี่ยเนื่องจากว่าเรามีเป้าหมายที่ท้าทายแต่เราคิดว่าเราทำได้เพราะว่าเรามีหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวนะคะนายกสมาคมสมาพันธ์ต่างๆที่เข้ามาวันนี้ก็ได้ให้ความมั่นใจกับทางด้านของการท่องเที่ยวเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องขอขอบคุณทุกภาคส่วนค่ะ
ในส่วนของสภาล่ะครับ
ในส่วนของสภาเรามั่นใจนะครับว่ารัฐบาลทำได้แน่นอน สามสิบห้า ล้านคนนั้น เรายังติดปัญหาอุปสรรคนิดหน่อยเรื่องการ spending ของนักท่องเที่ยว ฉะนั้นสิ่งที่เราเสนอแนะไปวันนี้อย่างเช่น ท่านรัฐมนตรีตั้ง Thailand Team ครับไปช่วยกันท่องเที่ยวประเทศไทยนะครับด้าน supply side นะครับคนที่เก่งเรื่องการตลาดต่างๆเนี่ยก็ไปดึงแขก ร่วมกับสำนักงานทททเก้า ยี่สิบเก้า สำนักงานนะครับเพื่อเติมแขก <coughs> อย่างเร็วที่สุดและก็ข้อสองไทยเที่ยวไทยเราก็ไม่ลืมครับ
ครับ
เมืองน่าเที่ยวจะต้องเกิดขึ้นจริงนะครับจะใช้ <coughs> เมืองหลักเป็นฮับจะใช้บัสเป็นตัวกระจาย
อืม
นะครับบริษัทนำเที่ยวมาร่วมกันผมมั่นใจเหลือเกินว่า สามจุดห้า ล้านล้านนั้นเป็นไปได้อย่างแน่นอนถ้าหกเดือนหลังเนี่ยเราเร่งกันขับเคลื่อนทุกภาคส่วนนะครับเอากระทรวงสาธารณสุขมาช่วยขับเคลื่อนเรื่อง Wellness Medical Hub นะครับเอากระทรวงทรัพย์มาขับเคลื่อนเรื่องการทำท่องเที่ยวที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมต่างๆเหล่านี้ครับเป็นต้นครับ
แล้วในส่วนยอดนักท่องเที่ยวตอนนี้มีเป็นยังไงบ้างครับ
ตอนนี้นะครับเอ่อนักท่องเที่ยวแต่ สิบเจ็ด
สิบเจ็ดจุดห้า
จุดห้า ล้านเรียบร้อยไปแล้วนะครับเราโฟกัสว่าอีกหกเดือนเนี่ยก็ก็สมมติได้เท่าเดิมแล้วกันนะครับก็สามสิบห้า
ปลายปีนี้ ไปปลาย
ล้านคนเนี่ยเข้าเป้าเรียบร้อยไปแล้วนะครับวันนี้เรามาเวิร์กช็อปกันว่าเราทำอย่างไรเป้าหมายท้าทายของท่านนายกเป็นจริงให้ได้นะครับนี่นี่คือที่เรามาประชุมร่วมกันวันนี้ครับ
ค่ะ